AnimeAdventures ในวันนี้จะมารีวิวตัวละครนารูโตะที่อัปเดตเข้ามาในอัปเดต 18 นี้ เป็นตัวละครพระเอกที่มีความสามารถไม่พระเอกเลยสักนิด ผมให้ตัวละครนี้เนี่ยน่าหาน้อยที่สุดในอัปเดตนี้เลย จะเป็นเพราะอะไรไปดูกันกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ใน map AnimeAdventures วันนี้จะมารีวิวนารูโตะก็เป็นตัวสุดท้ายแล้วเนาะสำหรับการรีวิวในอัปเดต 18 ที่เป็นตัวละครใหม่ เป็นตัวนารูโตะร่าง 6 หางนะครับก็คือยังไม่สมบูรณ์นั่นแหละ ตัวละครนี้เนี่ยต้องเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าเป็นตัวละครที่ผมว่าแบบมันตัวละครมันเป็นตัวที่น่าหาน้อยที่สุดในอัปเดตนี้นะครับ อันนี้ส่วนตัวผมนะ อันนี้ส่วนตัวนะครับนารูโตะหายังไงนะครับนารูโตะเนี่ยจะมาในตู้สุ่มปกติแบบนี้เลยนะครับก็นี่ตอนนี้ก็เป็นตัวใหม่เหมือนกันโคนันจะมีโอกาสที่มันจะมาในตู้สุ่มแบบนี้ก็คือรีทุก 1 ชั่วโมงนะครับอยู่ในตู้ special ตรงนี้เนาะรีทุก 1 ชั่วโมงนะครับพอต้นชั่วโมงปุ๊บตู้มันก็จะรีก็ให้มาสังเกตเอาสำหรับใครที่อยากได้นารูโตะมันจะมีโอกาสมาอยู่ตัวตรงกลาง ส่วนตัวนารูโตะเนี่ยอีโวยังไงนะครับนารูโตะจะใช้อะไรอีโวบ้างเดี๋ยวพามาดูนะครับเดี๋ยวพามาดูนารูโตะนะครับจะใช้คัมภีร์แดง 50 อัน คัมภีร์ฟ้า 50 อัน และคัมภีร์เขียว 50 อัน ดาวเหลือง 12 อัน ดาวฟ้า 3 อัน ดาวแดง 4 อัน ดาวเขียว 4 อัน และดาวรุ้ง 1 อัน นี่คือของ EVO ของนารูโตะนะครับ ส่วน EVO ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นนารูโตะ 6 หางนั่นเอง ไม่มีอะไรเลยเหรอ damage ก็ไม่บวกเหรอ ไม่บวกอะไรนอกจากถ้านารูโตะ 6 หางเนี่ยนะ ปกติเนี่ยถ้าเรา EVO ตัวละครเนี่ยเราจะได้แบบ 35% Attack อะไรอย่างงี้ 40% Attack อะไรอย่างงี้นารูโตะไม่ได้เลยเหรอ ทำไมวะ ส่วนคัมภีร์นี้หาจากไหนนะครับ คัมภีร์ของ EVO นะครับ ก็หาได้จาก Legend Stage ใหม่ กดไปที่ Play เนาะ การ EVO นารูโตะเนี่ย อย่างแรกเลยก็คือ ทุกคนต้องเคลียร์ story ให้ถึง Rain Village ถึงจะสามารถลงของ EVO ได้ เพราะมันคือ Legend Stage ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นตอนนี้ก็คือต้องเคลียร์ทุก story เลยเนาะ ในอนาคตอาจจะมี story ใหม่มาอะไรอย่างนี้ เราก็จะไม่นับส่วนตรงนั้น ก็คือเคลียร์ให้ถึง Rain Village พอเคลียร์ Rain Village เสร็จเนี่ย ก็มาที่ Legend Stage ตรงนี้ เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ ก็จะมี Rain Village ตรงนี้ ก็คือสีเนี่ย เห็นไหมทุกด่านเนี่ยที่เราลง Legend Stage เนี่ย เราก็จะได้คัมภีร์มา ซึ่งมันมี 3 ด่าน แต่ละด่านก็จะ drop ไม่เหมือนกัน สีไม่เหมือนกัน อย่าง Legend Stage 1เนี่ย ก็จะ drop เป็นคัมภีร์แดงเนาะ ส่วน Legend Stage ด่านที่2เนี่ย ก็จะ drop เป็นคัมภีร์ฟ้า ส่วน Legend Stage ด่านที่3เนี่ย ก็จะ drop เป็นคัมภีร์เขียว ซึ่งเราต้องลงให้ครบ 3 อันนี้ แล้วก็ต้องเก็บให้ครบ 50 อันทุกสีเลยนะ ถึงจะสามารถ EVO ตัวนารูโตะได้ ตัวนารูโตะเนี่ยต้องเก็บให้ครบ 7,500 คิวด้วยนะครับ ถึงจะสามารถ EVO ได้ ทุกท่านก็มาเก็บคิวให้ครบ แล้วก็นำไป EVO กันนะครับ ของก็ตามที่บอกด้านต้นเนาะ ส่วนตัวละครที่ผมนำมารีวิวนะครับ มันก็จะเป็น stat S S บวกแล้วก็ S ลบเนาะ ก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะครับ ก็ลดลงมาอีกนิดหน่อย ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะ ผมก็จะรีวิวในตัวนี้นะครับ เพราะว่าไม่มี stat ธรรมดาให้ผู้ชมได้ดูเลยนะครับ ส่วนตัวละครเนี่ยจะเก่งหรือกากแค่ไหนกันนะครับ ก็ไปรับชมกันในเกมเลยครับผม โอเคเราก็มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวนารูโตะเนี่ยจะเป็นยังไง ขั้นแรกครับวาง 2,000 ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่วางค่อนข้างแพงเลยนะ ในอัปเดตนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะตัวหลาย ๆ ตัวค่อนข้างวางถูกเนาะราคาหลักพันต้นๆเท่านั้นเอง แต่นารูโตะเนี่ยขั้นแรกมาเนี่ยวาง 2,000 เลยถือว่าแพงใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ วางขั้นแรกครับ ตี 11,388 นะครับ ส่วน cooldown เนี่ยอยู่ที่ 4.5 วิ ส่วนระยะเนี่ยอยู่ที่ 18.5 ก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเป็น stat ธรรมดาก็จะลดลงไปอีกนิดหน่อย ก็ไม่ได้เยอะมาก ไม่ต้องเป็นกังวลไปใกล้ๆเคียงกัน ส่วนตัวละครนี้เนี่ยขั้นแรกวางเนี่ยถือว่าตีเร็วค่อนข้างใช้ได้เลยนะ damage ต้นเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวเพราะ damage ตั้ง 10,000 นะครับ ส่วนท่าตีเป็นยังไงครับ ก็เป็นการกระโดดออกไปตะปบนะครับ ออกเป็น1ฮิตนะครับ แค่ฮิตเดียวเท่านั้นนะครับ ขั้นแรกก็วางตีแล้วเนี่ย1ฮิตเท่านั้นเอง โอเคครับ ถัดมาครับ ใช้เงินอัปเกรด 2,500 ครับ damage นะครับ จะกลายเป็น 19,523 ส่วนระยะเวลาเนี่ยอยู่ที่ 4.5 วิเท่าเดิม ส่วนระยะเนี่ยเพิ่มมาเป็น 20.6 เลย อัปเกรด 2 ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ แต่ damage เนี่ยโดดขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะ กลายเป็น 32,539 ส่วนระยะเวลาเนี่ยยังอยู่ที่เท่าเดิมนะ ส่วนระยะเนี่ยเพิ่มมา 1 หน่วย ใช้เงิน 3,500 ในการอัปเกรด อัปเกรด 3 นะครับ จะเปลี่ยนท่าเป็นจักระวอลเล่ damage เนี่ยกระโดดขึ้นมาเป็น 81,347 เลยนะ อันนี้คือ damage pure เลยนะ ส่วนระยะเวลาเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 7.3 วิ ถือว่านานค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียว แต่ไม่ได้นานอะไรขนาดนั้นนะ ส่วนระยะเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 25 หน่วยเลยนะ ใช้เงิน 6,000 ในการอัปเกรดครับ ท่าตีเป็นยังไง ก็เป็นการยิงพ่นน้ำลายออกไปด้านหน้านะครับ ไม่แน่ใจว่ากี่ฮิตผมคิดว่าน่าจะ 3 ฮิตนะ เดี๋ยวรอดูตัวโล่นะ โล่ 3 โอเค 3 ฮิตจริง ๆ ด้วยนะครับ ก็ยิงออกไป 3 ครั้งทำ damage 3 hit นะครับสำหรับอัปเกรด 3 อัปเกรด 4 damage เพิ่มขึ้นมาเป็น 105,000 ส่วนระยะเวลาเนี่ยลดลงมาเหลือ 6.8 วิ ส่วนระยะเนี่ยเพิ่มมา 1 หน่วยเป็น 26 หน่วยนะครับ ใช้เงิน 9,000 ในการอัปเกรด ลำดับถัดมาอัปเกรด 5 damage เพิ่มขึ้นมาเป็น 146,000 ส่วนระยะเวลาเนี่ยลดลงมานิดหน่อยเป็น 6.4 วิ ส่วนระยะเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 1.1 หน่วย กลายเป็น 27.1 หน่วยนะครับ ส่วนเงินเนี่ยถือว่าอัพเนี่ยค่อนข้างแพงใช้ได้เลยทีเดียว เป็นเงิน 12,500 นะครับ อัปเกรด 6 เปลี่ยนท่าแล้วนะครับ กลายเป็น Tail Beast Bomb นะครับ ส่วน damage เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 244,000 ส่วนระยะเวลาเนี่ยค่อนข้างนานเลยนะผมว่า 8.2 วิเนี่ยตีช้ามากๆเลยนะ ถ้าให้เทียบ tier เนี่ยตี 8.2 วิก็จะอยู่ราวๆกิลกาเมสไหมแถวๆนั้นเนาะ ส่วนกิลกาเมสเนี่ยมันเป็นท่าตีสุดท้ายเนาะที่ตีประมาณ 8-9 วิอะไรทำนองนั้น ส่วนระยะเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 32.6 หน่วย เงินเนี่ยใช้ค่อนข้างมากเลยทีเดียว 15,000 ในการอัปเกรด โอเค ดูท่าตีเป็นยังไง เป็นการชาร์จบอลแล้วยิงออกไปด้านหน้านะครับทำ damage hit เดียวหรอ โอ้ทำ damage hit เดียวนะครับแล้วไม่สามารถตี fly ได้ด้วย ผมว่าอย่างนี้ค่อนข้างแย่แล้วนะถ้าไม่มีอะไรเนี่ยตัวมันไม่ค่อยน่าสนใจเลยอะทำ damage ได้แค่ฮิตเดียวด้วยเนี่ยอย่างถ้ามีตัวโล่มาเนี่ยเท่ากับว่าหมดสิทธิ์ไปได้เลยครับนารูโตะไม่สามารถทำให้ถึงตายได้แถมตีตัว fly ก็ไม่ได้อีกโอเคยังไม่จบเดี๋ยวเราอัปเกรดให้ถึงสุดเลยอัปเกรด7 damage เพิ่มขึ้นมาเป็น 309,000 ส่วนระยะเวลาเนี่ยลดลงมาเหลือเป็น 7.3 หน่วยส่วนระยะเวลาเนี่ยลดลงมาเป็น 7.3 วิส่วนระยะเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 33.6 หน่วยใช้เงิน 23,000 ในการอัปเกรด ยังไม่สุดนะครับไปที่อัปเกรด8ต่อ damage เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาเป็น 374,000 ส่วนระยะเวลาเนี่ยลดลงมาเป็น 6.4 วิส่วนระยะเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 34.7 หน่วยใช้เงิน 27,000 ในการอัปเกรด แล้ว max ที่อัปเกรด8นะครับก็โดยรวมเนี่ยนารูโตะจะสามารถทำ damage ได้ที่ 374,000 ส่วนระยะเวลาเนี่ยอยู่ที่ 6.4 วิส่วนระยะเนี่ยอยู่ที่ 34.7 ถือว่าเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ tier จะใกล้ๆกับพวกโกดีโรเจอร์พวกฮีคลิฟไหมประมาณแถวๆนั้นไหมตัวละครเนี่ยมันสามารถไปได้หลายโหมดอยู่พอตัวแต่ว่าเนื่องด้วยราคาที่มันอัพค่อนข้างแพงเนี่ยผมว่าก็ต้องคิดหนักอีกทีนึง นารูโตะสามารถวางได้สูงสุด 3 ตัวนะครับ ส่วนราคาอัพรวมวางเนี่ยเฉพาะตัวเดียวนะครับ นารูโตะราคาอัพรวมวางจะอยู่ที่ 1,500,000 นะครับ ถือว่าเป็นราคาที่แพงใช้ได้เลยนะครับ ก็ไม่ได้ถูกแล้วก็ไม่ได้แพงเวอร์อะไรขนาดนั้น ส่วนการวาง 3 ตัวรวมอัปเกรดทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ 31,500 นะครับสำหรับการวางรวมอัปเกรดเต็มทั้งหมด 3 ตัวเลยเนี่ยถ้าจะให้แนะนำ trait ของนารูโตะก็คงเป็น unique แหละครับเพราะว่านารูโตะเนี่ยต้องการรีด damage ออกมาให้สุดก็ต้องเป็น unique นะครับส่วนรองลงมาเนี่ยก็จะเป็น DY เพราะว่าตัวเนี่ยมันต้องค่อนข้างที่จะใช้ damage ส่วนตัวผมมองว่ายังไงส่วนตัวผมมองว่าก็มี damage แต่ว่าข้อเสียของมันเลยเนี่ยมันคือฮิตเดียวแล้วระยะมันก็ไม่ได้กว้างอะไรเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะครับก็ดูดิแล้วแถมเนี่ยมันเป็นตัวที่ตีฮิตเดียวซึ่งต้องเอาตัวอื่นมา burst เกาะตัวนี้ก่อนถึงจะทำ damage ถึงตายได้เห็นไหมต่อให้คุณ damage เป็นล้านเป็น10ล้านเป็น20ล้านถ้าตัวละครมันตีฮิตเดียวเนี่ยตัวละครมันก็ค่อนข้างห่วยแถมนะครับตัวละครนารูโตะเนี่ยไม่สามารถตี fly ได้อีกต่างหากนี่เป็นข้อเสียใหญ่เลยทีเดียวตัวละครนารูโตะเนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบเวทนะครับแล้วก็เป็นธาตุไฟเนาะซึ่งการโจมตีแบบเวทก็ต้องใช้ buff เวนดี้หรือรีฟานะครับในการ buff เนาะเดี๋ยวเรามาลอง buff รีฟากันดูครับว่า damage จะกลายเป็นเท่าไหร่ buff รีฟาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ damage จะอยู่ที่ 748,000 นะครับก็แรงใช้ได้เลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาลอง buff กีฟิตกันต่อเลยครับว่า damage จะกลายเป็นเท่าไหร่ buff กีฟิตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ damage จะอยู่ที่ 1,120,000 นะครับโอเค buff สุดท้ายครับ buff โอชินะ Buff โอชิเสร็จแล้วนะครับ damage อยู่ที่ 1,170,000 ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่มี damage ค่อนข้างสูง meta ground แน่นอนครับ แต่ว่า damage เนี่ยจะเป็น damage pure เลยนารูโตะเนี่ยยังตีแค่ฮิตเดียวด้วยผมมองว่าคุ้มค่าไหม มันก็ดีสำหรับคนที่ไม่มีตัว แต่สำหรับคนที่มีตัวอื่นแล้วเนี่ยผมมองว่ายังไงตัวอื่นก็เก่งกว่านารูโตะแน่นอนครับ ซึ่งถ้าให้เทียบกับในอัปเดตนี้เนี่ยอย่างเพื่อนของนารูโตะก็คือซาสึเกะเนี่ยจะมี damage ที่ค่อนข้างสูงกว่านี้เยอะเลยนะ damage ของซาสึเกะเนี่ยตามคลิปที่ได้ปล่อยไปนะฮะก็คือมี damage เรื่องของเผาไหม้เพิ่มขึ้นมาด้วยยิ่งใส่ relic ได้อีกเนี่ยเผาไหม้ก็จะแรงถ้าให้เทียบกับนารูโตะเนี่ยนารูโตะเนี่ยดูง่อยไปเลยนะต่างกันหลายแสนนะครับถ้าให้ผมเทียบ tier เนี่ย damage ของนารูโตะเนี่ยจะอยู่ใกล้ราวๆประมาณสักเซเบอร์ไหมประมาณเซเบอร์ประมาณโรเจอร์ประมาณนั้นเนาะแต่ว่าตัวพวกนั้นเนี่ยมีฮิตที่ค่อนข้างเยอะเจ้าตัวนารูโตะเนี่ยมีแค่ฮิตเดียวเนี่ยถือว่าค่อนข้างแย่เลยถ้าเราเล่นด่านในที่ด่านมันมีโล่เยอะๆแบบนี้นะครับดูดินารูโตะแทบเคลียร์ไม่ได้เลยนะนี่ขนาดปรับแบบ first นะทำให้ตัวหลังต้องมาเคลียร์เนี่ยผมบอกเลยว่าตัวละครนี้เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ถ้าไม่มีตัวละครถือว่าดีแต่ถ้ามีตัวละครอื่นๆแล้วอย่างเช่นเซเบอร์โรเจอร์อะไรแบบนี้นะครับใช้ตัวอื่นดีกว่าตัวนี้มันฮิตค่อนข้างน้อยก็ต้องใช้ตัวอื่นมาเคลียร์ทำให้เราเปลืองสล็อตอีกผมแนะนำนะครับก็ใครที่ชอบตัวละครตัวนี้เก็บสะสมกันได้แต่ถ้าจะให้เอาลงไปเล่นเนี่ยก็คงต้องคิดหนักหน่อยนะครับตัวมันไม่ได้เก่งเวอร์อะไรขนาดนั้นอย่างที่ผมบอกเลยครับในอัปเดตนี้เนี่ยจะมีตัวละครแค่3ตัวที่น่าหาจริงๆส่วนตัวละครอื่นถ้ามีเพชรเหลือก็เก็บไว้ก็ดีแต่ถ้ามีเพชรน้อยจำเป็นต้องใช้อย่างประหยัดเนี่ยก็จะมีจิไรยะมีโคนันแล้วก็มีซาสึเกะที่น่าเก็บน่าหามากที่สุดในอัปเดตนี้นะครับทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับนารูโตะตัวนี้นะครับส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างกากเลยทีเดียวเป็นผมผมก็จะไม่เลือกใช้นะผมก็ไปใช้ตัวอื่นดีกว่าถึงจะดูว่า damage มันเยอะก็จริงนะครับแต่ฮิตพอมันฮิตน้อยเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยต้องคิดหนักเลยแถมเราต้องเอาตัวอื่นมาเพิ่มเพื่อที่จะ burst เกราะแบบนี้ออกไปเนี่ยผมเลยมองว่าหาตัวอื่นที่มัน burst เกราะดีๆมี damage ตัวอื่นดีกว่าครับตัวนี้มันไม่ใช่ตัวไฮบริดด้วยตีได้แต่พื้นอีกต่างหากตีฮิตเดียวโอ้ข้อเสียเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักเลยนะผมว่านะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนารูโตะใน patch นี้นะครับก็ทุกตัวก็รีวิวให้ครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับสวัสดีครับ